มาอีกแล้วกับ สาม วิธีแก้ไขช่อง TikTok ถูกปิดกั้นนั่นเอง ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ เฮาจะมาให้คลิปกับทุกคนเกี่ยวกับปัญหาเรื่อง TikTok นั่นเอง เฮามาเริ่มกันเลย เฮาไปเข้าไปที่แอป TikTok ไปที่ช่องของเฮานั่นเอง และไปที่จุดสามขีด เข้าไปที่ปัญหา รายงานปัญหา ไปที่วิดีโอและเสียง ไปที่การโพสต์วิดีโอ ไปที่ปิดกั้นไม่ให้อ่าไม่ให้ไม่ให้โพสต์อ่าเข้าไปที่นี่ แล้วเขาจะถามว่า TikTok มุ่งมั่นในการรักษาเนาะ ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้วใช่ไหม ถ้ายังบ่ทันแก้ไขเราให้กดคำว่าไม่เนาะอ่าลองก่อนให้ทุกคนเห็นปึ๊บ จะเห็นคำว่าขอบคุณสำหรับข้อเสนอ อ่าถือว่าหมดไปสำหรับข้อนี้ ข้อที่สองเฮ็ดคลิปคุณภาพ วันละสามคลิปติดต่อกันห้าถึงเจ็ดวัน แต่ในการลงคลิปต้องเป็นตอนเช้าและตอนเที่ยงและก่อนนอน ข้อที่สามอย่าเฮ็ดคลิปที่ผิดกฎชุมชน ถึงว่าเจ้าจะเฮ็ดคุณคลิปคุณภาพส่ำใด แต่ว่าเจ้าเฮ็ดผิดกฎชุมชนก็คือ ทาง TikTok เพิ่นจะบ่เปิดการมองเห็นให้ ให้เจ้าเฮ็ดสามวิธีนี้ ถ้าว่าเจ้าเฮ็ดต่อเนื่อง ลงคลิปวันละสามคลิปห้าถึงเจ็ดวัน ทาง TikTok เพิ่นจะเปิดการมองเห็นให้ และสำหรับข้อที่หนึ่งในการแก้ปัญหานี้ ทาง TikTok จะติดตามภายในและจะแก้ไขให้เฮาในระยะเวลา สาม วันนั่นเอง ผู้ใดที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันให้กับคนที่กำลังมีปัญหานี้ และอย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสบายดี